フフフ。<noise> ส่วนหนึ่งที่ทําให้กายของเราที่ไม่สบายหรือว่ารูปรูปโรคนาวโรคเนี่ยก็เหตุปัจจัยสี่อย่างคือก,การกระทำที่พุดมเมื่อวานจิตของเราดีหรือไม่ดีกายกรรมจิตอ,อุตุอาหารทั้งสี่อย่างนี้ถ้าเราจ,จัดการไม่ดีก็เป็นเหตุที่มาของความไม่สบายกายกถ้าเราปรับ ทั้งสี่อย่างนี้ให้สม่ำเสมอหรือใกล้เคียงที่ร่างกายจะรับได้ร่างกายเราก็ดีตลอดนะเพราะนั้นการดูแลรักษาการรักษาใจเนี่ยเป็นนะกิจวัดของผู้ปฏิบัติธรรมนะเพราะว่าเราถือว่าธรรมย่อมรักษาผู้คื้ธรรมเป็นนิตนะตนแลเป็นที่พึ้นของตน ถ้าเราปฏิบัติทำทำให้รักษาเราเพราะแสดงว่าทำที่เราปฏิบัติมันยังไม่ถูกต้องยังไม่สมบูรณ์ถึงรักษาเราไม่ได้ไม่ได้รักษาแต่ใจรักษากายด้วยพมาก็ต้องการพิสูจน์ในพุทธภาษิตบทที่ว่าทำย่อมรักษาผู้พุทธธรรมนี่รักษาอย่างไรรักษากายให้ดีรักษาใจให้ดีคื่อเรารักษาธรรมธรรมก็รักษาเราเรารักษาศีลศีลก็รักษาเรา ถ้าเรารักษาทำไม่ถูกไม่ถูกต้องกายก็ป่วยใจก็ป่วยแต่รักษากายให้ดีรักษาใจให้ถูกต้องก็เป็นธรรมเพาว่าธรรมในที่นี้หมายถึงว่าสมดุลพอดีก้าหาก็าทาไปทางซ้ายเทางที่เป็นอกุศลขวาเป็นอกุศลตรงกลางเป็นกุศลไปทางซ้ายเกินในทางทุกข์ ขวาเกินทางสุขมาตรงกลางพอดีแต่ความพอดีที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่มันจะเกิดขึ้นเองมันจะต้องปรับต้องหาอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นในสมัยที่เรายังไม่ได้ปฏิบัติธรรมเราประมาทกายก็ไม่ดีใจก็ไม่ดีทุกทุกที่มันมีอยู่แล้วมันก็เพิ่มกําลังขึ้นเรื่อยๆแม้ถือว่าเราเกิดเป็นมนุษย์พกพุทธศาสนา ได้มาปฏิบัติวีปัส,สนานโชคดีที่สุดเพราะเราจะได้รู้ทางทำให้กายสบายทำให้ใจสบายได้แล้วก็จะสามารถรักษาไปยาวนานส่วนจะรักษาได้ยาวนานเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าการปฏิบัติของเราด้วยไม่ใช่ว่าเออสังขานนราน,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 นี่เป็นธรรมดามันเกิดมันแก่มันเจ็บมันตายเป็นธรรมดาก็รู้ว่ามันเป็นธรรมดาอย่างนั้นนะ แล้วทาไมต้องให้มันเป็นอย่างนั้นด้วยรู้ว่าธรรมดามันต้องแก่ธรรมดาที่ไม่แกม่มีไหมหรือแก่ชา้พระพุทธเจ้าท่านค้นหาตรงนี้นะเมื่อมีร้อนจะมีเย็นแก้เมื่อมีมืดจะมีสว่างแก้เมื่อมอนุษเกิดแก่เจ็บตายก็ต้องมีไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมาแก้ท่านท่านคิดย้อนแบบนี้ถึงได้สแสวงหาคําตอบว่าเออทันนะ้งนั้นในการ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนี่ทำอะไงจึงมีคาว่าอมาตะธรรมเกิดขึ้นคําว่าสัจธรรมเกิดขึ้นการเกิดแก,เก่เจ็บตายเป็นธรรมดาแล้วจะให้มันเป็นธรรมดาฝนตกน้ําไหลลงในคลองลงทะเลเป็นธรรมดาแล้วจะปล่อยให้มันไหลอย่างนั้นนไฟร้อนเป็นธรรมดาแล้วจะปล่อยให้มันร้อนอย่างนั้นไอ้ที่ไม่ร้อนก็มีเหมือนกันลักษณะที่ฎีเดียวกันว่าเมื่อความแก่ ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาความไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก็เป็นธรรมดาอีกแบบหนึง่งธรรมดาที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเราจำเป็นต้องค้นหาคําตอบนั้นให้ได้นะดังนั้นอาจารย์มาเองในฐานะว่าเคยได้ศึกษาทั้งทฤษฎีด้วยทาาปฏิบัติด้วยซึ่งมันค่อนข้างจะตรงกันข้ามที่เรารู้จักหลวงพ่อเทียนท่านมีภาคปฏิบัติอย่างเดียวแต่ทฤษฎี ก็มีแบบหนึง่งเป็นที่เสียวท่านไม่ใช่ม่มีทฤษฎีนะแต่ว่ามีทฤษฎีที่เมื่อดดพูดตามภาษาอืมเป็นภาษาของของไทยเราแท้ๆไม่ใช่ภาษาบาลีแต่ทฤษฎีส่วนใหญ่เราพูดเป็นภาษาบาลีพระเราก็เอาภาษาบาลีมาอธิบายกันทีนี้เราคนไทย คือจะฟังบาลีออกก็จริงแต่ว่าความลึกซึ้งความรู้ไปถึงสาระของของมันเนี่ยคนที่ได้เรียนมาถ้าเรียนแต่ภาษาก็รู้แต่ภาษาแต่ไม่รู้สภาวะเนี่ยมันก็สามารถไม่สามารถเจูนเข้อเรยกันได้ใน,นบางเอ่นมาไม่ได้เรียนเพื่อสอบสมัยเรียนทั้งนักธรรมไปไม่ได้เรียนเพื่อสอบแต่เรียนเพื่อเอาความรู้ เมื่อได้สภาวะเราก็ถึงย้อนกลับไปดูภาษาอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองดังนั้นส่วนใหญ่แล้วในประเทศไทยเราก็จะอธิบายธรรมะเป็นภาษาอย่างอื่นไม่ใช่ภาษาไทยภาษาไทยแท้แท้ไม่เป็นทั้งลูกทั้งนามเป็นทั้งสมมุติเป็นทั้งปรมัติเป็นทั้งภาษาคนภาษาธรรมที่หลวงพอ่อพุทธทาสกำไมใชมันจะเป็นสองภาษาในตัวของมันอันนี้คือภาษาที่ดีที่สุด ภาษาไทยของเราเป็สื่อได้ทั้งกายทั้งใจเขาว่าสบายสบายกายสบายใจสบายกายเป็นยางไรสบายใจเป็นยังไงคำว่าปลอดโปร่งเป็นภาษาอะไรมันก็ต่อไปอะโล่งใจก็ต่อกันไปกายกายปลอดโปร่งรู้สึกเบาสบายใจปลอดโปร่งเป็นยังไง ลุ่งสบายในภาษาเราเนี่ยบางทีหาคํายากๆในภาษาอังกฤษแม้แต่ภาษาบาลีเองทีก็เราเขาก็มีคำของเขาอะแต่ว่าเราไม่ไม่คุ้นเอามาใช้คนอื่นก็สื่อไม่ได้ปลอดลโปร่งลุ่งเบาสบายรู้สิบตัวนในภาษาอังกฤษใช้หลายคํารู้สิบตัวแต่ว่าตรงๆภาษาไทยเนี่ยแทบจะหาไม่เจอรู้สิบตัวเราบางแห่งก็ไใ่ใช่คอนเซ็ป บางทีมันใช้ความรู้ว่าวิญญาณ consciousness เอามาใช้ภาษารู้สึกตัวใช้ว่า m i n d f u l น e s s ภาษาฝรั่งเองบางที mindfulness มันก็พูดไม่รู้เรื่องไปใช้ word awareness อ่ะ,อะไรทำนองนี้ใช้หลายคำมากคือไม่รู้ว่าคำไหนมันถูกแต่พอรู้สึกรู้สึกตัวนี่ของเราคำเดียวเก็ตเลยใช่ไหมรู้สึกตัวรู้สึกกายอันนี้รู้สึกใจอันนี้รู้สึกตัวก็อันนี้ รู้สึกกายหมายถึงเย็นดอนอ่อนแข็งเค็งตึงเจ็บปวดหนักเบารู้สึกกายรู้สึกใจก็คือความรู้คิดรู้นึกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในรู้สึกใจแต่ว่าเวทนาเนี่ยได้ทั้งกายทั้งใจรวมทั้งกายทั้งใจก็เ,เรียกว่ารู้สิบตัวคําว่าตัวเนี่ยมาจากว่าตนคําว่าตนเนี่ยมันก็เป็นรู้สิบตัวรู้สิบตน รู้สึกกายรู้สึกใจมันก็เข้าใจได้นะฮะเรนเอาทั้งสองอย่างเอากายกับใจมาบวกกันก็เป็นตัวตัวตนทีนี้ถ้าหากว่าเรารู้สึกกายเนี่ยเป็นสัญชัตนยาณเป็นสัต์ชาตนยานรู้สึกใจก็เป็นจินตยาน แต่ถ้ารู้สึกตัวมันเป็นยามนะเห็นไหมภาษาของเราเป็นสัญญาณรู้สึกจาตยามได่เย็นด้านออกแขนงเคร่งตึงเจ็บปวดเนี่ยสัตว์ก็มีเราก็มีความรู้สึกใจความกลัวความโกรธคนก็มีสัตว์ก็มีแต่ความรู้สึกตัวเนี่ยคนไม่ติดไม่รู้สัตว์มันก็ไม่รู้ คนทั่วไปก็มีแต่รู้สึกกายรู้สึกใจมีรักมีกลัวมีหนักมีเบาของกายมีชอบนีเนลียรู้สึกกายรู้สึกใจมันเป็นคนละขั้วแต่รู้สึกตัวเนี่ยมันพอดีเอาความรู้สึกตัวมาเชื่อมกับความรู้สึกเอาความรู้สึกกายมาเชื่อมกับความรู้สึกใจที่พอดีเป็นความรู้สึกเฉยๆที่มันยังไม่เป็นมีกายขึ้นหนึ่งมีใจขึ้นหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวรู้สึก เป็นเวทนารู้เวทนาตัวรู้สึกตัวเป็นสติเขาว่ารู้สึกมันเป็นกายเป็นใจแล้วแต่เราจะต่อท้ายว่ารู้สึกเป็นรู้สึกร้อนเป็นกายรู้สกร้อนใจเป็นใจแล้วจึงเขาว่าร้อนใจรู้สึกร้อนเฉยๆเป็นรู้สึกตัวเห็นไหม ตอนนี้นภาษาไทยมัน,ม,น,ม,นมันพูดเราเข้าใจเลยนะอันนี้คือพอเทียนที่ตอบยำ้ำเราเป็นคนไทยพูดภาษาไทยผมเป็นคนไทยแล้วโปเ,เซนเลยท่านเน้นเลยนะเ่าจะเป็นคนฝรั่งอังกฤษแต่ว่าพอมาพูดภาษาใจแล้วเนี่ยคนภาษาอื่นก็เข้าใจได้หมดแต่ว่าการที่เราไม่รู้ภาษาของเขาหรือรู้แต่ว่าเขาไม่มีคาที่ให้ใช้่เงี้ยเราก็ใช้ไม่เนี่ยเพราะวเวลาไปคุยภาษาอังกฤษมาก็าหูใทยไม่ได้ เหนื่อยละเพราะมันมใช้ยเยอะเกินไปเราจะพูดคำคำเดียวเนี่ยคขาสาเขาต้องใช้ตั้งหลายคำดังนั้นก็จะไม่เน้นเท่าไหร่แต่อย่างที่ไปตามต่างประเทศเนี่ยก,ก็สื่อความหมายกับเขาไปอย่างนั้นแต่เขาจะเข้าใจไม่เข้าใจแต่บางคนที่เข้ามาอยู่ประเทศไทยนานๆพูดภานษาไทยเป็นก็โอเคเข้าใจได้ดังนะนั้นในการปฏิบัติเบื้องต้นที่สุดเนี่ยเราต้องสื่อความหมาย ภาษาที่เป็นสภาวะให้ได้เรียกว่าอ่านตัวเองออกภาษาพุาเทเถิดอ่านตัวเองออกบอกตัวเองได้ให้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองชัดจัดตัวเองถูกคือมาจัดการตัวเองถูกอ่านตัวเองออกคือหมายว่าเรานั่งเนี้ยต้องอ่านตัวเองว่ารู้สึกยังไงบ้างถ้าเป็นภาษาสมมุติอ่ะภาษาปลมัดก็รู้สึกทางกายพ็เย็นตอนอ่อนแผงเข่งตึงเรียกว่ารูป ภาษาสมมุติที่มันเป็นภาษาทางกายเย็นด้อนอ่อนแข็งตึงเป็นภาษาสมมุติรู้สึกชอบไม่ชอบรู้สึกดีไม่ดีเนี่ยก็เป็นสมมุติแต่ถ้ารู้สึกเฉยเฉยรู้สึกซื่อไม่ออกมาเป็นการไม่ออกมาเป็นจริใจเรียกว่าประมัทรู้สึกรู้สึกตัว คือมันรู้สึกตัวมันจะไม่มีอะไรปนปลอมในตัวของมันมันยังไม่มีความคิดความรู้สึกหนักก็มีความรู้สึกเบาวก็มีแต่ความรู้สึกว่าชอบกับชอบอาการหนักอาการเบาเน่ยมันไม่มีมันมีความรู้สึกล้วนๆมันจะหนักขนาดไหนแต่ใจของเราไม่หนักแต่ของเราก็รู้สึกเฉยๆลักษณะที่มันเป็นตัวของมันล้วนๆเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นความรู้สึกเฉย ถ้าหากว่าเรารู้ด้วยว่าความรู้สึกเฉยๆสามารถดำรง,งอยู่ในกายในใจชัดๆ,ดๆนานๆเนี่ยเขาเรียกว่าเออปรามัดเรื่อ,เองเกิดละดังนั้นเบื้องต้นท่านจึงให้ดูตามลำดับก่อนเพื่อจะไปถึงตัวนั้นดูลูกดูนามความรู้สึกจะเป็นลูกเป็นยังไงความรู้สึกเป็นนามเป็นยังไงเบื้องต้นคนใหม่นี่นก็ยังไม่ชัดเอ๊ความรู้สึกลูก บางทีใช้คำว่ารูปนามก็ยังงงอยู่เราต้องมาใช้คำว่ากายกับใจซึ่งความจริงมันก็ไม่ตรงอ่ะกายกับใจเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของรูปกับนามแต่รูปนามมันกว้างกว่านะรูปนามมันบอกการรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายพวกนี้เป็นรูปหมดเลยเนี่ยมันคำว่ารูปเนี่ยมันครอบทั้งสิบสองอย่างแต่คําว่ากายเนี่ยมันคืออย่างเดียวในสิบสอง นามก็เหมือนกัน,นมันก็มีเยอะแยะในนามเรารู้สึกอย่างนู้นอย่างนี้แต่เราไม่ใช้คาว่านามนเพราะฉะนั้นนามก็ครอบคุมทั้งหมดแวรูปรรรูรทมนามรมในโลกนี้ก็มีแค่สองอย่างคือมีรูรทมนามทมซึ่งได้กล่าวม,มาวันก่อนว่าชี้ต้นก็เหมดชีวิตมันก็มีแค่สองอย่างที่เกิดกระดับแล้วมันก็ขยายออกไปตั้งแต่หยาบไปถึงกลางหยาบละเอียด แต่ขยายมาเป็นรูปธรรมนามธรรมมากระถามกัว่าเออรูปธรรมกับนามธรรมอ่ะอันไหนเป็นตัวเกิดอันเป็นตัวดับรูปเป็นตัวเกิดรูปธรรมเป็นตัวเกิดนามเป็นตัวดับบางครั้งก็นามเป็นตัวเกิดรูปเป็นตัวดับในแล้วแต่ว่ามันจะเอาไปใส่ในความหมายไหนดังนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็มาดูกายกับใจรูปกับนามให้ให้ชัดไว้ก่อนเออความรู้สึก เย็นดอนอ่อนแข็งขึ้นตึงเจ็บปวดมื่ยเรี่ยพวกนี้นะมันเป็นอาการของรูปเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรานะมันเป็นอาการแต่ถ้าเราไม่มีการปฏิบัตินิพพานมาก่อนเราก็คิดว่าความเย็นดอนอ่อนแข็งขึ้นตึงเจ็บปวดหนักเบานี่เป็นเราพอไปรู้สึกว่าเป็นเราปั๊บมันก็เป็นเรื่องของอวิชชาละเพราะคนาจริงมันไม่ใช่มันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ตัวเราแต่มันเป็นอาการที่กายกับใจมาบวกกัน กายกับใจมาบวกกันมันก็มีอาการดัง mm hmm. นั้นเวลาภาษาพุทธเทียนพอปฏิบัติไปขั้นละเอียดขึ้นไปใช้คำสามคำว่าวัตถุปรามัตาอาการสําหรับคนที่เคยผ่านวิธีการพุทธเทียนมันจะได้ยินคำสามคำนี้วัตถุปรามัตอาการย่ยอวัตถุคืออะไรปรามัจคืออ,อาการวัตถุคือรูปปรามัตาคือนาม อาการคือความเชื่อมต่อระหว่างกายกับใจระหว่างรูปก,กับนามเป็นอาการมันเป็นเพียงอาการเท่านั้นนะมันไม่ใช่เราเป็นอาการของกายเย็นด้านอ่อน,ออนแข็งเส่งตึงเจ็บปวดแต่ถ้าเราไม่วิปัสสนาไม่เกิดปรมาทมันก็มีรูปก,กับอาการของรูปมีนามกับอาการของนามไม่มีปรมาทแต่พอมาปฏิบัติแยกออกกลัวรู้สึกออกมาต่างหากเพื่อยห้ยุก เฉยๆต้องการแยร่แยกอาลุสิ่งเฉยเนี่ยเอาไว้เยอะๆเหมือนเราทำการกลั่นคือการเที่ยวน้ํามันออกจากกะทิเพราะถ้าหาน้ํามันกับกะทิน้ํามันคือนามกะทิคือรูปถ้าน้ํามันอยู่ในกะทิเก็บไว้นานไม่ได้มันเสียมันบูดใช่ไหมพอเรามาแยกน้ํามันก็คือน้ํามัน กะท,กท,กทิก็คือกะทิกะทิก็ไม่ใช้น้ำกะทิก็คือตัวมวลผงอันหนึ่งพอไปกันออกมาเคี่ยวแล้วก็เอาไปตากแห้งมันก็กลายเป็นผงกะทิแต่พอเคี่ยวออกมาเป็นน้ำมันน้ำมันเอาไปเก็บวไว้ก็ไม่เนา่าไม่เสียกะทิเอาไปตากแห้งจะเป็นผงใช่เอาไปเก็บไว้นานก็ไม่เสียแต่จับสองอย่างมาบวกกันไม่ถึงสามวันบูดแลกลายกันกันรูปกับน้ำก่อนถ้ารูปอยู่แต่รูป น้ำอยู่ใ่น้ำไม่เอามาบวกกันมันก็ไม่แปรกปลวนเขาเรียกว่าปรมัตรรูปอยู่ส่วนรูปน้มอยู่ส่วนยามรูปก็เป็นปรมัตรถ้าเมื่อไหร่รูปกับน้มไปบวกกันมันกลายเป็นสมมุติเมื่อไหร่แยกรูปแยกน้มออกอรูปเป็นรูปนามเป็นน้มกลายเป็นปรมัตรเออจะเข้าใจยากยใช่ไหมก็รู้ง่ายว่าเออถ้าน้ําไปบวกสีกินรดน้ําก็เปลี่ยนน้ําก็เหมือนกัน ตัวนามตัวรู้สึกเนี่ยพอไปผสมอาการของรูปนามตัวนี้นก็ผสมมาเป็นนามมารูปนามมารูปก,ก็เหมือนกะทิที่ยังไม่ได้เคี่ยวพอเรามาปฏิบัติที่ัสสนาเนี่ยเหมือนกับมาเคี่ยกะทิเคี่ยวอย่นันเคี่ยวเอาตัวแยกนี่ตัวรู้สึกเฉยๆนะใจเราจะไปอยู่ข้างไหนใจของเราจิตของเราเนี่ยเป็นได้ทั้งรุปทั้งนามถ้ามันไปอยู่ทางด้านรูปเฉยๆ ก็ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นปรมัตปรมัตมันมีสี่ใช่ไหมจาได้ไหมจิตเกตสิกรูปนิพพานปรมัตถ์มีสี่แต่ที่นี้หลักปริยัตินะจิตเกตสิกรูปนิพพานเป็นปรมัตเอ๊ะทำไมรูปเป็นปรมัตได้ล่ะคือรูปล้วนๆเนี่ยมันไม่เป็นอะไรเหมือนกับเราแยกไอ้ผงออกจากน้ำมันเนี่ย มันเป็นรูปแต่เมื่อไรหงน้ำมันผสมกันเป็นนามารูปแล้อ่าตัวนี้เป็นปรมัติไม่ได้เป็นสมมติไปละเพราะมันแปลปรวนมันเปลี่ยนแปลงถ้าเก็บไว้น้ำมันในรูปของกะทิเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมันเน่ามันเสียถ้าหากเราแยกกันเสียน้ำมันคือน้ำมันผงกะทิคือผงกะทิออกมันก็ไม่ผุไม่เสียไม่แปลปรวนเพราะฉะนั้นตัวรู้สึกตัวนี่จึงไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปลปรวนไม่แตกดับ เป็นอมตะตัวรู้สึกตัวนี้นะมีอยู่ในคนทุกคนแต่ถ้าคนไม่วิปัสนาเนี่ยแยกออกคำว่าวิปัสนาคืออะไรวิปัสนาคือเห็นชัดๆว่าอะไรคือตัวแท้อะไรคือตัวเทียมตัวแท้คือปรมัตติตัวเทียมคือสมมติมันอยู่ด้วยกันแต่ว่าเวลาใช้เราก็หยิบปรมัติมาใช้อย่างพูดในวันก่อนเนะี่ย ผลไม้ผลหนึ่งตัวแท้ของมันคือเนื้อตัวเทียมของมันคือเปลือกแต่มันอาศัยกันและกันเกิดต้นไม้ต้นหนึ่งตัวแท้ของมันคือแก่นตัวเทียมของมันก็คือกระพี้คือเปลือกอาศัยกันและกันเกิดตัวแท้นั่แหละคือตัวเทียมนั่แหละเป็นการสร้างตัวแท้เปลือกนั่แหละสร้างเนื้อเนื้อนั่แหละสร้างเม็ดตัวสมมุติน่แหละสร้างปรมัตตัวปรมัตนี่แหละสร้างนิพานมันก็จะเป็น ธรรมชาติภายนอกภายในธรรมชาติทั้งที่เป็นกายเป็นใจเนี่ยกับธรรมชาติภายนอกมันไม่ต่างกันขบวนการเติบโตแต่มันต่างกันที่เดียกสภาวะเพราะอ,อะไรเพราะสิ่งที่เป็นอย่างต้นไม้ใบหญ้าพวกสัตว์มันก็มีปรมติแต่มันต่ํามากร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์เราจึงไม่เรียกว่าถ้าเป็นหญ้าเนี่ยเป็นต่ําลง,งไปแล้วก็ไม่เรียกว่าชีวิตเราเรียกว่าชีวะ เราไม่เรียกว่าบีอิงแต่เรียกว่าไบโอฮิเบิร์ต์น่ะมันมันครึ่งชีวิตอ่ะแต่พอมันเป็นเต็มชีวิตของเราเรื่องบีอิงก็คือมันมันสมบูรณ์ทั้งกายทั้งใจมีความรู้สึกร้อยเปอร์เซ็นแต่พกสัตว์ลงไปความรู้สึกตรวงก็ต่ำลงไปกว่าคนอีกเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมารู้ดีรู้ชั่วรู้ถูกรู่ผิดรู้ธรรมะอย่างคนก็ไม่ได้เพราะสะภาวะตัวรู้มันต่ำลงไปแต่คนที่ว่าเป็นสัตว์สูงสุดเพราะมีมตัวสภากตัวรู้เต็มร้อยเปอร์เซ็นนั้นการเกิดเป็นมนุษย์นี่มัน มันดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดเพราะมันมีตัวรู้ที่เป็นทั้งสมมติปรมัตร้อยเปอร์เซ็นเพียงแต่ว่าเราจะถือโอกาสพัฒนาความเป็นชีวิตที่เป็นมนุษย์ของเราให้ถึงที่สุดของทุกได้ไหรือไม่เนี่ยอันนี้คือเป็นเหตุพิเศษที่แต่ละคนจะได้พบเงื่อนไขที่จะให้เป็นอย่างนั้นไหมดังนั้นผู้ทธเจาถึงตรัาถึงเรื่องวิชาและอวิชาเท่านั้น พอสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีชีวิตเนี่ยมันอยู่ด้วยอํานาจของเาษยอวิชาคือต้องมีเปลือกก่อนห่อหุ้มวิชาเอาไว้ทีเราต้องการที่จะสองอย่างเนี่ยระหว่างเปลือกกับเนื้อเนี่ยคุณจะกินอนไรเนี่ยข้าวกับเปลือกเนี่ยคนเข้าไปก็ต้องกินกินเนื้อแต่สัตว์มันไม่รู้อะไรไปนเน้อมันก็กินทั้งหมดทั้งแหละแต่สัตว์บางชนิดมันก็ฉลาดกล้วยลิงย่งยุ่จับตอกล้วยเป็นเนี่ย แต่เหศอื่นไม่รู้ริมบางตัวก็บอกไม่เป็นก็กินทั้งเปลือกทั้งเนื้อคนของเราเหมือนกันมันมีทั้งความรู้สึกด,ดีความรู้สึกร้ายและความรู้สึกเฉยๆแล้วคุณจะเอาไหนอ่ะถ้าความรู้สึกด,ดีคุณไปยึดมันมันก็กลายเป็นดายความรู้สึกร้ายมันคุณไปยึดมันก็กลายเป็นดีความรู้สึกสุขคุณไปยึดมันก็กลายเป็นทุกข์คุณไปยึดทุกข์มันก็กลายเป็นสุขก็เปลี่ยนไปเป็นมาก็รมันแปรปรวน เพราะนั้นเราก็มาปฏิบัติเพื่อให้รู้สึกเฉยๆให้ใจเนี่ยรู้อยู่กับความรู้สึกเฉยๆได้แต่กายเนี่ยมันรู้สึกเฉยๆไม่ได้เพราะกายมันหน้าเป็นเปลือกมันก็แปรปรวนไปต้นไม้ต้นหนึ่งเวลามันแปรปวนเน่ะรู้สนก็่าเหลือแต่แก่นพวกตีนก้านสาขาอ่ากระพี้มันก็เปื่อยไปก่อนแก่นมันสามารถเอามารักษาไว้ดีเป็นพันๆปีก็ได้มันฝังบางทีไม้เป็นเอษเป็นหินไหม หลายล้านปีเเคยเห็นไหมตัวไม้กายเคยเหินเคยเห็นไหมอ่ามันก็เปลี่ยนรูปไปเท่านั้นเองเนี่ยมันก็แก่ลงมันยังอยู่ได้เพราะฉะนั้นตัวสภาวะที่เป็นปรมัดก็เช่นเดียวกันท่านใช้ว่อาอมาตะาธรรมเนะี่ยอามาตะธรรมคือหมายความอการกรองาตัวรู้สึกรู้้วออกมามันไม่แปลปวนไปกับไอ้ตัวรูปตัวสมุททั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นอมต mm you -hmm.